กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคุณดูผมเลวัดสุดนะครับคุณดูในคลิปวันนี้นะครับผมจะพาไปเล่นห้อง PVP บ้างนะหลังจากที่แบบไอสี่คลิปล่าสุดที่ผมทำเกี่ยวกับ Infest ไปนะครับผมก็คือเป็นสาระล้วนๆเลยนานๆทีจะได้นัวนะคุณดูก็คลิปนี้ก็จะเน้นนัวเลยนะครับผม อัปเดตวันที่5นะคุณดูผมเล่นมา5วันแล้วนะครับผมตัวสุดท้ายก็ skill ยังไม่เต็มนะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งสร้างนะ ผมก็ขุดเหมืองนะดูขุดเหมืองคืนหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ ผมจะขุดจนถึง2 ทุ่มนะคนดูแต่ว่าวันเนี้ยวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย เมื่อประมาณตอนเที่ยงไอ้มีเขาปิดเซิร์ฟนะคนดูปิดเพิ่งมาเปิดเมื่อไหร่วะปอน
เปิด เปิดกี่โมงวะเปิดไม่นานเองเพื่อน2
เพิ่งเปิดประมาณ2 ทุ่มปะ
ทุ่มเออ
ไอ้มีเขาเปิดเขาบอกจะบอกว่าเปิด4 โมงนะแต่เขาว่า บิดอะ บิดมาเปิด
โคเลตเหี้ย
late จัดอะ มาในวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับปอน2คนนะ ใน EP หน้าผมว่าอาจจะแบบ skill อาจจะใกล้เต็มนะคนดูใน EP หน้านะ EP นี้ก็ได้เท่านี้แหละ
เนี่ยแม่งนัวแม่งนัว skill ป่ากันอยู่เนี่ยไอ้สัส
มาเดี๋ยวเราไปแจมมาเขาไว้เราไปแจมมาเขา
จัดเดี๋ยวเพื่อน
ห้องที่เลเล่นก็จะเป็นห้องซีซโมนะดูซีซโมมินินะ
ตอนนี้ PVP ก็จะน่าจะมีเซิร์ฟเนี้ยแหละที่แบบคนเล่นเยอะสุดๆละ
PVP
PVP
มา ปอนรับตีปอน เกิดลงมามีโปรเทคจะหมดเหรอวะ เดขึ้นตึกเลยนะปอน
เลยเลยเลยน่ากูเลย
ไหน ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะ
ไม่ค่อยเข้าเซิร์ฟละ
ไปมา ไป เฮ้ยเลลืมเอาเข็มฉีดยามาปอนเอามาปะ
มีอยู่
เอามาจับไปหน่อย มันต้องใช้เข็มฉีดยาด้วยนะ
มี
โอ้โหเอามาอันเดียวเองงก
เดี๋ยว เออเอามาน้อยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยลงไปเอาแล้วกัน
เฮ้ยเอาดิ ขึ้นมาชั้น5ได้ไหมขึ้นมาชั้น5ได้ไหมขึ้นมาชั้น5ได้ไหม เฮ้ยทำไมยิงไม่รัววะ มันขึ้นมาแล้วปะ
อุ้ยเลยเยอะวะ
ไป
มันโดดลงเหรอ
มาโดน มาดัก
ถ้าตามบอกด้วยนะเลยจะได้ตาม
โอเคเอาดิ เฮ้ยรอเบิ้ลบอลมันขึ้นมาบอลมันขึ้นเอาดิ เอาปอนส่วนปอนส่วนเลยยิงอยู่
กำลังเพื่อนมืดมืดมืด
อ้าวยิงผิดตัวไอ้ปอนโดนด้วยบอล
โอ้ไอ้เหี้ย
โดนเยอะเกิน
ลาโลกเพื่อน
โอ้ยมาเยอะจัด
เยอะจริง
แป๊บนึงนะ อ้อมก่อนอ้อมก่อน
โอ้ย เล
โอ้โห
เลเองมีตัวมีนี่แล้วไม่ใช่เหรอ มีแล้วนะไอ้พวก assassin อะไรพวกเนี้ยที่มียศแล้วอะ
เยอะเลยนะ
ไอ เองไปใส่ยศยังไอ้พวกตัวที่เองปลดล็อกแล้วอะ
ไปหนึ่งวัดอยู่
ได้ได้ได้
เด็ก
เล่นเซิร์ฟหรอ เอ๊ะเซตจะหมด ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย
อุ้ย มาดูวัดไม่ไหววะ โดนมาโดนมา โอ้ยมาดูยิงโคตรจัดเลย มาดิ มาดิโอ้โหสู้ไม่ไหววะเขาดูโหดจัดเลย
ลุงกี่ตัวเลย
ไม่ EP นี้มันก็ต้องยอมไป เรา skill เต็มเมื่อไหร่เราค่อยแบบเฉิดใช่ไหม เรา skill เต็มเมื่อไหร่เราก็ค่อยเฉิดที่หลังนะคนดู มาแป๊บนึงจัดของก่อนนะปอนแป๊บนึง
เออเลที่จะบอกก็คือเองเข้าไปเอาพวกอะไรนะไอ้ที่มันเป็นพวกเนี่ยไอ้โปรไฟล์อ่ะ
เอาโปรไฟล์ข้างหลังอะ
เออเองยังไม่ได้เข้าไปเอามันเอาได้แล้วนะ
พวกแต่ละสายต่างๆอะนะเลยก็ใส่มาไม่ใช่เหรอเอา
ไม่ได้ไม่ใส่นะ
ไม่ได้ใส่เหรอ มาดูผมยังไม่
ใช่
ได้ใส่มันช่วยไหมไอ้พวกยศเนี่ย
ช่วยดิเพื่อนช่วยเยอะเลย
สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยช่วยไหม
<laughs> สัตว์เลี้ยงก็ไม่อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าไอโปรไฟล์เนี่ยช่วยไอพวกดาวพวกยศเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะดู ใส่ของ I have ดีไหมใส่ของ I have ไหม ใส่ของ I have อะ ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ลองอ่านดูเลยว่ามันช่วยอะไรบ้าง
ไหนเลย
แต่ยศอันนี้น่าจะเยอะนะของ skill อะส่วนมากเขาใส่ของ skill หมดเลยนะ
นี่ไง I have
แนะนำใส่อันนี้ดีกว่าเพื่อนไอ
สีอะไรสีอะไร
ไอ ไอสีลุงอ่ะ
สีลุงอะ อ๋อโอเค
เออ
สีลุง
เลไปเลือกตัวไอ special แล้วก็เลือกสีลุงเลย
เอามันใส่ของมันใส่ไม่ได้อะมันต้องใส่ของ special เท่านั้นหรอ
ใช่น่าจะใช่
อ๋อเนี่ยครับ
ใช่ใช่
อ๋อมันต้องใส่ของตัวนี้นะ
มันช่วยเยอะ มันช่วยเยอะอยู่เลย
มันต้องใส่
เวลาวัดอะ
ของตัวที่5เท่านั้นนะคุณดูสาย special นะสาย warrior หรือว่าสาย hunter สาย assassin อะไรเงี้ยใส่ไม่ได้นะ ใส่มาแล้วใส่มาแล้วแล้วสัตว์เลี้ยงอะต้องถอดสัตว์เลี้ยงของตัวนี้ออกก่อน
ไม่ต้องถอดก็ได้นะเพื่อนใส่ได้เลย
เอาเหรอใส่ได้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
ใช่เหรอ
ใส่ไม่ได้มันต้องถอดออกก่อนนะแล้วถอดไงวะ
ไอ้นี่ไง ไออันคิวอันอะไรวะนะสายมือปะถอดสายเลี้ยงใช่ปะ
อืม เออ
สายมืออะเพื่อน
อ๋อรู้แล้ววิธีถอดก็คือน่าจะตรงนี้ปะไม่ใช่นี่มัน
เจอยัง
rename อ๋อนี่ไง กดที่สัตว์เลี้ยงแล้วก็กดคำว่าใส่กดใส่นะ โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วก็เอาใส่ของ warrior นี่ไง วิธีถอดแล้วกดที่สัตว์เลี้ยงใช่ปะ ลองก่อน วิธีถอดกดที่สัตว์เลี้ยงแล้วก็กดถอดโอเคเข้าใจแล้ว มาใส่แล้วเอาใหม่คนดูแก้มือใหม่แก้มือใหม่ ยศมันช่วยนะคนดู ยศอะไรวะ พวกยศต่างๆ
special
ป้ายชื่ออะไรพวกเนี้ย
special ดีสุดเพื่อน
แต่เลยไม่ได้เอา special ไม่ special skill ยังไม่เต็มเลยดิ skill ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ
เออนี่ก็ยังไม่ได้อัพเหมือนกันเอามาเนี่ย
เลยไม่แต่เลยเอาของวอลเลอร์มา แล้วเล่น
เอาของไอ้นี่มาแต่ว่ายังไม่ได้อัพไอ้นี่เลยเพื่อนอัพไอ้ skill ขวามือ
เนี่ยมาดู ผมยังเล่นอันนี้ไม่ได้นะดูเพราะว่า skill มันยังไม่เต็มนะนี่ skill แค่นี้เอง อัพกับอันบนกับอันล่างเป็นหลักนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวกันเลยแป๊บนึงนะ
โอเคเดี๋ยวเรียนลงรอนะ
ได้เพื่อน
มา ห้องเดิมนะผมเนี่ยวะ ซีซาโมมินินะคน on 12 คนนะแต่ safe zone 1คน on 36 คนเลยนะ safe zone 1มันลงหมื่นได้ไงแต่ซีซาโมมินิมันลงหมื่นกับ legend ไม่ได้ไง มันเป็นห้องคนจนอะเข้าใจ มาเลยลงรอแล้วเลยลงมาแล้วมา
เหตุเพื่อน นะ
ไหนว่าคนดูยศผมยศไอแฮปผมยศไอแฮป เฮ้ย ผม เอาถูกตัวลงมาหรือเปล่าวะ
ใส่อีกตัวเอาลงมาอีกตัววะเนี่ยเพื่อน
ใช่ปะเนี่ย คนดูผมทำไมไม่มียศไม่มีอะไรเลยวะ
โอ้ยเฮีย ปืนใหม่มันก็สวยอะเพื่อน
โอ้ ผมใส่ผิดตัวมาดูผมต้องเอาตัวของ hunter มา ต้อง hunter มา ใส่ผิดตัวมาเพื่อนแล้วหนึ่งถอดกัน
เกี่ยวกับ
โอเคใส่แล้ว หันแป๊บหนึ่งนะคนดูขออนุญาตใส่ใหม่แบบ โอเคใส่ยัง อันนี้ใส่แล้วนะอันนี้ ใส่หมดแล้วนะโอเค ใส่อยู่นะ โอเค มา ลงแล้วเพื่อนลงแล้ว คลิปนี้ชิวๆคนนี้คลิปนี้ชิวๆนะคนดู
เกี่ยวกับนี่เลยเซิร์ฟละ
ใส่ผิดตัวได้ไงวะเนี่ยงงเลย ลงมาแล้วเพื่อนลงมาแล้ว ตีมานะ
เกี่ยวเลย
สโนบอล
ได้ เขียนอย่าลืมเขียนฉีดยานะเลย
อ๋อไม่ โอ้โห
ตีไปแล้วเลย
เฮ้ยอันหนึ่งโดน
โหยเคียตรงนี้ปีกเยอะวะ
ไหนวะ
จะออกเซฟได้ปะเนี่ย
เลขอะไรนะโอเค
ตีไปแล้วเพื่อนขึ้นมา
อุ้ยพวกเดียวกันมาวะ เลวัดอยู่เลวัดอยู่แต่เลจะตาย มันโดนตามเลยแน่นอน
โอ้โห ที่เดียวกันสองสามตัวเลยว่ะตรงเนี้ยหายละ
โอ้โหมันเอาเลปอจัดอะ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
แต่เลวัดอยู่
เดี๋ยวขึ้นมาช่วยเลย
อุ้ย
เลยหาจังหวะรับตี้ได้รับนะ
รับเราเลยรับตี้อยู่ใครเนี่ยเลยไม่รับตี้ปอนเหรอ
ไม่ใช่
โอ้โหเหลืองเลย แป๊บนึงออกตีก่อนออกตีก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ออกตีแล้วออกตีแล้ว
เดี๋ยวรออยู่อีกตึกหนึ่ง ชื่อบอลชื่อเนี่ยเพื่อน เอ่อเอาเชี่ยชื่อหาย
ถึกจัดเลยเพื่อน
ชื่อพันลำอ่ะ
เพื่อนไอตัวนี้ถึกจัดเลย
เลขพันแล้วก็ ลำอะ
มาขอดูเฮ้ย
พันลำ
เฮ้ย นี่ใครวะเนี่ย
ตีไปแล้วเพื่อนพันลำชื่อพันลำ
ปอน ไม่ใช่เพิ่งเลยยังออกตีไม่เสร็จเลย โอ้โห
เอาเหรอ
เอาเข็มฉีดยามาปะ
เอามาเอามา
ไปหนึ่งไปหนึ่งมาตีมาตีมาตีมาที่สโนว์บอลมา ไปหนึ่งนะพันลำพันลำมาไหนวะ
ตีไปแล้วเพื่อนตีไปแล้ว
ไหนวะ อ๋อพันลำพันลำขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นไหม
ไหนเพื่อนขึ้นโอ้ย
โอเค อยู่ไหนวะ
มาดักข้างบนมาดักข้างบน
เรียกไหนวะโอ้โหข้างบนเยอะจัด
เยอะจริงเยอะจริงโอ้โห เลโดนเพื่อนเลโดนเลโดน
กี่ตัววะเนี่ย
เลโดนเลโดนเลโดนโอ้ยทำไม
มันโดดเราเอาเลยเหรอ
เออมันเอาดีโอ้โหแล้วมันเบิ้ลหลายตัวจัดอะเยอะเกิน
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วไม่ได้เอาเข็มฉีดยามาด้วยอะ
โดนโดนโดน
โอ้ยเหี้ยเคแม่งเอาเดือดจัด
เอ้าผมยิงเหรอ
ก็นายยิง
เอ้า ขอไม่เล่นเหมือนกัน
มาจัดใหม่นะเออจัดใหม่จัดใหม่
โอ้โห
โอมขึ้นมาโอม
โอ้โหโอ้โหมืดมืดมืด
ใส่แม็กนี่นะครับผม ผมเอาไปทีละ30อันนะ
เอาโอมมาโอมมา
โอ้แตกว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยโดดเข้าเซฟไม่ทัน
เอามาเอางี้เดี๋ยวเราตอนนี้เราไปพร้อมกันโอเคปะ
อุ้ยหลุดอ้า
เอาหลุดอีก
ยกดโหลดเอาหลุดแล้วไหนบอกแก้แล้วไอ้เวนเอ้ย
ปีมึงลืมกันง่ายวะ
ไอ้เหรอ
เลย
ฮะ
เดี๋ยวสักวันเองก็จะรู้เองโลกมันกลมอย่างเรามาหากัน
กดโหลดเอาแล้วหลุดเพื่อนโคตรปั่น
ขับรถแม่งเฟี้ยวไว้อะ
แบบที่เราจัดเซตรอไว้แล้วอะ
นี่ค้างหรือเปล่าวะ
แม่งหลุดแม่งหลุดเลยเพื่อน
รอ พร้อมแล้วบอกเดี๋ยวไปหนึ่งหนึ่งก่อนกันอุ้ยเอ้า
หลุดเหรอเหลือ
กูดิสน็อกโซนไอ้สัตว์ คนดูขอโทษ คนดูด่าเลยโง่แน่เลย เลดี้นอกโซนเลยแตกเลย กูก็คิดว่าอยู่ในโซนโอ้โห ว่าอยู่ว่าทำไมไม่ที่1 วิเอาดู คนจริงๆไงคนไม่รู้ไงคือคนไม่ผิดไงซึ่งคนที่ผิดคือคนที่ไม่รู้ไง เฮ้ย คนที่ไม่รู้คือคนที่ไม่ผิด ส่วนคนที่ผิดคือคนที่ไม่คิดจะเรียนรู้ มา โอ้โหฝากช่อง TikTok เลยด้วยนะคนดูเลยลงคลิปทุกวันนะช่อง TikTok โชว์โง่ออก YouTube ละตอนนี้ช็อตหนึ่ง บอสเดี๋ยวเรียนหนึ่งหนึ่งก่อนนะปอน
ได้เว้ยโอเค
มาครับมาดูผมขอปิดไมค์ปอนก่อน เดี๋ยวขอหนึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน เพราะฉันมีเธออุ๊ยเอาสักประมาณ30แล้วกัน มา โดนโดน โดนโดน ได้คืนละได้คืนละ แต่โง่จัดเลยคนดูผม อย่าด่าผมเลยครับคนดู ผมไม่คิดว่าจะอยู่นอกโซนไงตรงนั้นน่ะ เพราะฉันมีเธอคน ลืมเข็มฉีดยานะคนดูมันต้องเข็มฉีดยาด้วยนะ โอ้โหให้เลยทุกดอกไปหนึ่งขอตั้งหลักใหม่ก่อน ขอตั้งหลักใหม่ก่อน มาเว้ย มาดิมาดิ มาดิ เอ้าตายพอดี ผมคิดว่าผมไม่รอดแล้วนะเนี่ยโอ้โหผมรอดว่ะเฮ้ยมันดิสหนีพอดีแล้วว่ะ เล่น safe zone ไม่ไหวอะส่วนมากผมจะเล่นหนึ่งหนึ่งนะพวกใน stream แล้วพวกนี้ผมจะหนึ่งจะหนึ่งหนึ่งตลอดเลยนะ นานทีละผมจะมาเล่น safe zone แต่ในคลิปผมก็อยากจะพาทัวร์ไง พาทัวร์อยากเห็นนัวๆใช่ไหมล่ะ ผมก็เลย เพราะฉันมีเธอคนเดียว ไปคนดูเดี๋ยวเลยตัดภาพไปตอนที่เจอคนเลยดีฟ้า มาครับมาดู เจอคนบวกแล้วนะมา รักกันภาษาอะไร แค่เวลายังไม่มี ขอโทษที่ทำให้เธอต้องเหงาใจ เธอคือทุก เธอคือทุกอย่างของฉันในตอน แหมมีชงมีเชิงเยอะจังวะไอ้หมอนี่นะ มีชงมีเชิงเยอะนะ มีชงมีเชิงเยอะจังเลยแหม มีคงมีเชิงเยอะจังเลย รักกันภาษาอะไรแค่เวลายัง โอ้ยิงไม่โดนเลยวะ โอ้ติดพิษด้วยเดี๋ยวแก้พิษก่อนเดี๋ยวแก้พิษก่อนยิงบ้างแก้พิษบ้างยิงบ้างแก้พิษบ้างนะคอนโด ก็คือ ตามสไตล์ตามสไตล์ มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ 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 โดนนะ โดนนะโดนนะนมนะ นมนะเจอนมนะไปดิเจอนมนะไปดิ มาเอาตัวที่3มาเล่นไว้คนดูตัวที่3อ่ะโหดบอกเลย ตัวสุดท้ายยังกากอยู่ตอนนี้ตัวสุดท้ายยังกากอยู่เพราะว่า skill ยังไม่เต็ม มันก็ยังกากอยู่นะครับผม มาดิวัดดิอุ้ย โอ้ยเข้ามุมจัดเลยดิเฮีย แป๊บนึงแป๊บนึงขอพักก่อนพักก่อน พักก่อน มาดิ มาดิเฮีย อุ้ยโอ้โหไม่ได้ปั๊มยา ไม่ได้ซัดหัวซัดหัว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ซัดหัวโดนเลยอะ VS เล่นมันนะดูแบบแจ๊ะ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  ถ้าใครอยากเสียงดังๆก็ SVD มาไม่รอบนี้ไม่พลาดแล้วคนดูรอบนี้ขอแบบ ไม่ตายแล้วรอบนี้ขอไม่ตายเลยยังว่ามันจะดิดอะรอบเนี้ย มา รอบนี้ขอไม่ตายเลยแล้วกัน เฮ้ยลืมเอา ชอบแบบลืมเอายาแก้พิษมาไอ้เข็มแก้พิษอะ โอ้โหถึกจังวะ ปั๊มยาก่อนอย่างเงี้ยปั๊มยาก่อน เฮ้ยโอ้โหเล่นโดดโซนอะไรเฮีย เล่นโดดโซนเลยเหรอ เอายาแก้พิษก่อนงั้นอะ มา เอายาแก้พิษก่อน โอ้โห เมมโอ้ยเมมจัดเลยล่ะเฮีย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 เมมจัดเลยล่ะเฮีย โอ้โห ยิงไม่โดนหัวเลยคนดู ยิงไม่โดนหัวเลยคอมเมนต์มาดิ ว้ายโหจัดเลย ถึกจังวะ ถึกจังวะ มาดิ มืดนั่นน่ะมืดนั่นน่ะเข้ามุมพอดีไงเข้ามุมพอดีไงคอนโด ผมถนัดเล่นซ้ายไงเข้ามุมพอดี มาทางซ้ายดิมาทางซ้ายดีมาก ผมมันกระโดดใส่หัวผมทุกเม็ดแน่เลย มาเด้ โดน เฮ้ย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 เล่นน่าเกลียดไปเฮีย โอ้โห เล่นน่าเกลียดไปปะเนี่ย แต่ประเด็นมันคือมันถึกอยู่นะ ถึกเลยละไม่ใช่ถึกธรรมดา แตกปั๊มวัดนะผมปั๊มวัดนะครับผม ฮัลโหลเดี๋ยวทำงานแป๊บนึงนะ โอ้โหปั๊มวัดนะเขาดูปั๊มวัด เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย มาครับเอาต่อ ขอแก้มือหน่อยขอแก้มือหน่อย มา มาดิมาดิ เอาไงกันแน่เนี่ยเอาไงกันแน่เนี่ยวัดปะล่ะ มันกระโดดเอ่งๆเลยอ่ะ โอ้ยเฮียเจ็บปะเนี่ยเจ็บโอ้เจ็บปะเนี่ย โดดเอ่งๆเลยอ่ะ โอ้ยยิงไม่โดนเลยคนดูยิงไม่โดนเลยขอถอยก่อนขอถอยก่อน ขอถอยก่อน ยอลาลียอลาลาลีแป๊บนึง มาดิ อุ้ยทำไมผมเจ็บจังวะ โหให้ทุกดอกเลยดิ เฮ้ยมันให้ผมทุกดอกเลยอะเอาจริง รออะไรอะ โอ้ยแม็กรีวายังวะแม็กมันรีวายังวะ มาดิ มาดิ กลัวน่ะกลัวน่ะ มันน่าจะยาหมดมั้งแหละ เซตหนึ่งมันบวกนานอยู่นะดูบอกเลยนะถ้าแบบ พวกมี skill แบบเต็มๆซะหน่อยอะไรเงี้ย มันต้องวัดแบบจริงๆอะวัดแบบโหดทุกเม็ดอะ ผมก็เล่นไม่เก่งหรอก อันนี้แม่งเคยเล่นแนว MK มาก่อนแน่เลย ถ้าแบบวัดท่านี้นะ โอ้โหไม่หลับว่ะ มาดู ไม่หลับว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ใครเห็นก็ว่าหลับเมื่อกี้แต่มันไม่หลับได้ไงวะเนี่ย เปลี่ยนปืนมั่งเปลี่ยนปืนมั่ง เปลี่ยนปืนมาเล่น SVD มั่ง ไม่หลับได้ไงวะสาปั๊มวัดอะไรเงี้ย มา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอวะ แม็กไหนแม็กนี้เหรอ อ๋อคนละแม็กกันนะ มาครับมาครับ ตรงไหนตรงไหน เข้าซ้ายมั่งไปเข้าซ้ายมั่งผัดกันไปไปทางนู้นมั่งไป มา อุ๊ยโอ้ผมล้อมยาไม่ติดยอมละคนดูประมาณนี้คนดู สู้ไหวบ้างไม่ไหวบ้างวะไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมเลว่าสุดขอตัวลาไปก่อนนะ ผมพยายามจะให้ไอตัวสปาเชียลของผมเนี่ย เต็มให้ไวที่สุดนะครับผม